ว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่กับตัวปรับเสียงจ้านออก การประหยัดตรงนี้ นี่มันจะมีแนวท้อยนะครับตั้งแต่ใต้ดินเนี่ยมากลบ การใช้งาน โอเคเลย ลงดินเลยครับ มาดูฝีมือผมครับมั้ง ละล่ะ ผมกับเกียร์สอง สองเตา มาดูผลงานครับ วิ่งสองรอบวิ่งไปวิ่งมา ดินมันจะลงไม่ตรงกลาง เดี๋ยวเดียวก็เก็บงานทีเดียววิ่งบลูจบเลย แบบนี้ไงจบมาครับล่ะ นี่คนนี้ฝีมือ พี่จุกแกกับเกียร์เซ่นะผมกับเกียร์สองสองเตา จุกเซ่เตานี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยว เปลี่ยนจานแล้วก็มาไถรูปทีเดียว จบ